ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เราจะแบ่งชิ้นงานเป็นข้างหน้านะคะ หน้าจะมีสองข้าง อันนี้หน้าขวานะคะ ดูตามชิ้นงานที่เห็นเลยนะ อันนี้หน้าขวา อันนี้หน้าซ้าย แล้วก็ด้านหลัง เราจะเริ่มลดคอแหลม เราจะถักสูงขึ้นไปทั้งหมด 10 เซนยังไม่แยกออกจากกันนะคะ คอมันจะเอียงไปนิดเดียวนะคะ ไม่ได้แหลมมาก ดูรายละเอียดในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์ เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเสื้อรหัส MF174 เสื้อคลุมกันหนาวนิตติ้งผ่าหน้าคอแหลมนะคะ EP นี้จะเป็น EP 3 ข้อมูลใน EP 3 นะคะ เราจะถักลดคอแหลม สูงขึ้นมาทั้งหมด 10 เซน จากชิ้นงานภาพรวมตัวนี้นะคะ ตรงพื้นที่สีเขียวเนี่ยเราถักแล้วนะ สีชมพูตรงนี้เราก็ถักแล้ว พื้นที่สีเขียวตรงนี้ 5 เซนนะคะ ความสูง สีชมพูตรงนี้พี่เมย์ถัก 23 ตอนวัดพื้นที่ตรงสีชมพูตรงนี้ไม่รวมสีเขียวนะคะ แยกออกจากกัน 23 กับ 10 พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ จากรูปที่เป็นรูปตัวเสื้อตัวนี้นะ พี่เมย์จะแยกมันออกมาเป็นแผ่นนะคะ ออกมาก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ที่เราถักแล้วคือ 5 เซนกับ 23 อันนี้เรียบร้อยไปแล้ว นี่นะคะ ตรงนี้อยู่ EP 1 อันนี้เป็น EP 2 EP 3 จะอยู่ช่วงนี้ค่ะ ช่วงที่เป็นสีเขียวตรงนี้ หลังจากที่เราถักสูงขึ้นมา 23 เซน เราจะแบ่งชิ้นงานนะคะ เป็นข้างหน้าข้างหลังแล้วก็ข้างหน้า จากสูตรที่เราคำนวณไว้จำนวนห่วงของเราทั้งหมด 172 บวก 1 พี่เมย์เอา 172 ในการคำนวณนะคะ เอาเลขคู่คำนวณ 172 หารด้วย 2 ได้ 86 คือแผ่นหลัง 86 หาร 2 นะคะ ได้ 43 บวกกับ 43 เพราะฉะนั้นข้างหน้า 43 ข้างหลัง 43 นับห่วงจากตรงนี้มา ส่วนที่เกินจะถูกอยู่ด้านหลัง นับตรงนี้นะคะ 43 ห่วงใส่ marker แล้วนับฝั่งนี้เข้ามา 43 ห่วงใส่ marker หลังจากนั้นเราจะยังถักเป็นแผ่นโดยที่ยังไม่ได้แยกนะคะ ชุดนี้ยังไม่ได้แยกสีเขียว EP 3 ยังไม่แยก เราจะเริ่มแยกที่ EP 4 นะคะ EP 4 จะเป็นสีชมพูชิ้นนี้ EP 5 ชิ้นนี้ อันนี้เป็น EP 6 EP 4 นะคะ เรามาดูตรงนี้ วิธีลด ลายมันจะมีลายที่คอแหลมมันเอียงแบบนี้ นี่นะคะ คอแหลมอันนี้นะคะ ถ้าดูตามภาพอันนี้พี่เมย์นับเป็นด้านขวานะคะ นับขวาตามที่เราเห็นเลย อันนี้ด้านซ้าย แต่เวลาเอาไปใส่มันจะสลับด้านอันนั้นไม่เป็นไรนะ นับด้านนี้ด้านขวานะคะ นับด้านขวาตัวนี้ เวลาเอียงมันจะเอียงแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นลายที่มันจะลดนี่นะคะ ลายที่มันจะลดมันจะใช้ตัวนี้ สัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือ SKP จำง่ายๆว่าถักลายเปียก่อนแล้วค่อยถัก SKP นะคะ แล้วถักตามลายปกติไป มาจนถึงฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันลดด้านนี้นะคะ ลดเอียงด้านนี้ ด้านนี้มันจะลดก่อนที่จะถักลายเปีย ลายที่ใช้ลดตรงนี้ก็คือลาย K2 Together แล้วมันจะใช้ลายนี้ลดยาวขึ้นไปเลย แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะลดยาวไปเลย โดยที่ช่วงแรกจะลด1แถวเว้น1แถว จนถึงข้างบนนี้ ตลอดสีเขียวนะคะ จะลด1แถวเว้น1แถว ลดเฉพาะด้านที่เป็นด้านโชว์งาน ด้านผิดถักปกติเหมือนเดิม ลายตัวเสื้อทั้งด้านถูกและด้านผิดถักเหมือนเดิมก็คือลายนิด ลายเปียโชว์เฉพาะด้านหน้า ลายเปียโชว์เฉพาะด้านหน้านะคะ และทุกๆ8แถวบิดเปียเหมือนเดิม ลายด้านหน้าที่เป็นลายสาบ ด้านถูกถักนิด ด้านผิดถักนิดเหมือนเดิมนะคะ ลายตัวนี้ที่เราจะเริ่มลดนี้นะคะ มันคือการถัก SKP SKP ลายของมันก็คือ slip one knit one pass over นะคะ ส่วนลายฝั่งนี้คือ K2 together ก็คือ knit 2ห่วงพร้อมกัน ทั้งสองลายนี้มันจะรวบ2ห่วงให้เหลือ1ห่วงเหมือนกัน แตกต่างกันที่จะให้มันเอียงขวาหรือให้มันเอียงซ้ายนะคะ เรามาเริ่มถักที่ชิ้นงาน ชิ้นงานเรานะคะยังหน้าตาเหมือนเดิม ตรงนี้ฝั่งที่มันเป็นด้านสาบ ด้านถูกถักนิด ด้านผิดถักนิด อันนี้เป็นลายเปียเราทุกๆ8แถวบิดเปียเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เป็นลายตัวเสื้อ ลายตัวเสื้อกับลายสาบจะเป็นลายเดียวกัน พี่เมย์จะใส่ marker ตัวนี้ให้รู้ว่าเราจะเริ่มลดที่ฝั่งทางด้านนี้เป็นหลัก งานมันจะมี2ด้านชนกันแบบนี้ นี่นะคะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเราจะเริ่มลดฝั่งซ้ายก่อน เพราะงานมันแยกออกจากกันนะคะ อันนี้เป็นงานฝั่งขวานะ ตรงนี้เราถักด้วยลายของเราปกตินะคะ ตรงที่เป็นลายเปียถ้ายังไม่บิด เราก็ถักลายนิด ด้านผิดเราก็ถักลายเพอ ช่วงที่ถักลายตรงนี้ถักปกตินะคะ ถักมาจนถึงตรงนี้เราน่าจะจำลายที่เป็นลายนิดกับลายตัวเสื้อได้แล้ว ว่าช่วงกี่แถวที่เราจะบิด ทุกๆ8แถวนะคะ เราจะบิด วิธีนับก็นับตรงนี้ 1 2 3 4 5 6 7 เดี๋ยวแถวต่อไปอะค่ะ แถวต่อไปเป็นด้านผิด แล้วพลิกกลับมาอีกรอบเราถึงจะมาบิด เวลาบิดจะบิดเฉพาะด้านที่เป็นด้านโชว์งานเท่านั้นนะ พอมาถึงตรงนี้เสร็จแล้วเลื่อน marker แล้วพี่เมย์ใส่ marker อีกตัวหนึ่ง ให้รู้ว่าเราเริ่มลดคอที่จุดนี้ใส่ทั้งสองด้าน นี่ค่ะ ฝั่งทางด้านนี้ใส่สีชมพูไว้ marker จะเป็นตัวช่วยจำนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีการตรวจสอบทีหลัง อันนี้เป็นการเตือนว่าเริ่มลดจากด้านนี้ ด้านโชว์งาน เริ่มลดนะคะ ถ้าเราถักเปียแล้ว เวลาเราจะลด ลายที่เราจะลดก็คือการถัก SKP SKP ก็คือ slip one นะคะ knit one แล้วเราก็ pass over ยกข้าม แบบนี้ ส่วนห่วงอื่นถักเหมือนเดิม ลดแค่นี้เองนะคะ ค่อยๆลด 10 เซนนะคะ ใส่ marker ตัวนี้ไว้เพื่อเราจะได้วัดได้ ถักลายตัวเสื้อไปจนถึง marker ตัวสีชมพู เดี๋ยวมาดูวิธีถัก K2 together มาดูด้านนี้นะคะ วิธีลด K2 together วิธีลดนะ 2 ห่วงก่อนจะถึงลายเปีย เราจะรวบโดยการถัก K2 ก็คือรวบ 2 ห่วงตัวนี้เข้าด้วยกันค่ะ K2 together แบบนี้นะ อย่าลืมใส่ marker ตรงนี้ ตรงลายเปียเราก็ถักลาย knit อย่าลืมทำตรงริมให้มันเป็นลายโซ่นะคะ วิธีทำลายริมให้เป็นลายโซ่ก็คือทุกแถวที่เป็นด้านถูกด้านผิดซ้ายมือสุดเราจะถัก knit เสมอ แล้วก็ห่วงแรกขวามือสุดเราจะสลิปนะคะ เลื่อน marker ห่วงนี้นะคะ knit มันจะเป็นแบบนี้ แล้วพอได้แบบนี้เสร็จแล้ววิธีทำให้มันเป็นลายลูกโซ่ หลังจากถักลายนี้เสร็จแล้วนะคะ พอเราพลิกกลับมา เราสลิปแบบนี้ แทงย้อน พอแทงย้อนเสร็จแล้วนะคะ ปัดไหมลง แล้วถักด้วยลาย knit นี่ค่ะ เลื่อน marker นะคะ แล้วตรงที่เป็นลายเปียถ้าเป็นด้านผิดเราก็ถัก purl ด้านถูกถัก knit ด้านผิดถัก purl ถักแบบนี้นะคะวนไปจนมาถึง สุดท้ายอันนี้อย่าลืมห่วงสุดท้ายจะต้องเป็นลาย knit จำนวนห่วงที่จะลดตรงคอแหลมนะคะพี่เมย์จะนับแบบนี้นะ นับจาก marker ที่เรามีการแบ่งตัวนี้ นับมาทั้งหมด10แล้วใส่ marker ไว้ตรงนี้ค่ะ งั้นแสดงว่าช่วงที่มันจะลดมันจะมีอยู่แค่นี้เองนะคะที่จะลดคอแหลม มันจะไม่ได้เอียงเยอะนะคะคอแหลมตัวนี้เพราะว่ามันมีสาบ เสร็จเรียบร้อยอยู่แล้ว ช่วงแรกเราจะลด1แถวเว้น1แถว3ชุดนะคะชุดแรกเราลดไปแล้วนะคะต่อไปเป็นชุดที่2ทีนี้ก่อนที่เราจะลงมือถักเราก็ต้องมาดูว่าเราถักถึงแถวไหนแถวนี้ เปียจะต้องบิดหรือยังตรงนี้ต้องเช็คด้วยนะ1 2 3 4 5 6 7 8อย่าถักเพลินนะคะแล้วก็ลืมบิดเปีย พอมาถึงแถวที่มันจะต้องบิดเปียเราก็บิดเปีย ตรงริมเราก็สลิป ปัดไหมลง เพื่อให้ตรงนี้เป็นลูกโซ่ ต่อไปเราจะบิดเปียนะคะทั้งสองข้างบิดเหมือนกันนะคะ ยก4ห่วงพักด้านหลังก่อน ถักนิด4ห่วง4ห่วงที่พัก ย้ายกลับค่ะ ย้ายกลับแล้วบิด ถักนิด ทีนี้8ห่วงฝั่งด้านนี้8ห่วงฝั่งด้านนี้นะคะยก4มาด้านหน้า ถักนิด4แล้วก็ย้ายตรงนี้ คืนกลับมา บิดค่ะ มันจะบิดขวาก่อนแล้วมันก็จะบิดซ้าย ดันยาวๆ เลื่อน marker ต่อไปเราจะลดครั้งที่สอง อันนี้เราลดครั้งแรกไปแล้วนะคะ ตรงนี้ ลดครั้งที่สองถักเปียแล้ว ลายที่จะถักคือ SKP SKP แล้วเราก็ถักลายนี้ ลายที่มันลดมันจะอยู่ตรงนี้ ถักแบบนี้ไป แล้วมาลดฝั่งด้านนี้ค่ะ ด้านที่สีชมพู ลดครั้งที่สองฝั่งด้านนี้นะคะ ก่อนถึงลายเปีย ลายที่ใช้ลดก็คือ K2 Together มันจะรวบสองห่วงเหลือห่วงเดียว แบบนี้ มันจะเอียงมาด้านนี้นะคะ แล้วตรงนี้เราก็บิดเปียเหมือนเดิม บิดเปียเหมือนเดิม แล้วตรงนี้ก็ถักลายนิด แล้วถักวนกลับ ให้ถักซ้ำเหมือนเดิม ลดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะลดทั้งหมด3ครั้ง วิธีเตือนความจำนะคะว่าเราจะถักตรงนี้สูงขึ้นมา10เซนเนี่ย มันจะต้องถักกี่แถว เราก็ย้อนกลับไปดูด้วยแรงมือของตัวเราเองอะค่ะ ตอนที่เรามีการทำแรงมือมาตรฐานไว้ตั้งแต่ชิ้นงานต้นแบบตัวนี้นะคะ แรงมือนะคะ แรงมือ1เซน แนวนอนนะคะ 2.4 เอ้ย แนวนอนนะคะ จำนวน 1.9 1.9 แนวตั้งนะคะ 2.6 ตรงนี้เราจะต้องใช้แรงมือแนวตั้งในการคำนวณก็คือ 2.6 เราต้องการถักสูงขึ้นไปทั้งหมด 10 เซน เราก็เอา 10 คูณ 2.6 เพราะฉะนั้นเราจะถักทั้งหมด 26 แถว เวลานับแถวตัวนี้นะคะ นับแถวตัวเนี้ย มันจะเป็นลายที่พลิกกลับไปมาแล้วมันถักลายเดียวกัน นั่นแสดงว่า1ลอนตัวเนี้ย 1ลอนที่เราเห็นเนี่ยนะ มันคือ2แถว เนี่ยค่ะ อันนี้ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 อันนี้คือ10แถว คือ10เซนนะคะ ประมาณ10เซนนี้ ทีนี้พอเราได้อย่างนี้เสร็จแล้ว เราก็ไปเขียนเตือนความจำเรา เขียนออกมาแบบนี้นะคะ แถวที่1ถึงแถวที่26เราบอกว่าช่วงแรกเราจะลด1แถวเว้น1แถว เราลดไปแล้วนะคะ เมื่อกี้พี่เมย์ลดให้ดูก็คือแถวที่1แถวที่เป็นด้านโชว์งานที่เราเริ่มลดเนี่ย แถวแรกเรานับเป็นแถวที่1แถวที่เราถักลายเพอวนกลับมาเป็นแถวที่2แล้วเราก็ลดอีกครั้งหนึ่งที่แถวด้านถูกตรงนี้ ตรงข้างๆ marker ตัวนี้นะคะ ลดครั้งที่2เราก็ mark ไป เราถักวนกลับมาเป็นแถวที่4ต่อไปเราจะลดครั้งที่3 ลดครั้งที่3แถวที่5หลังจากนั้นถักเหมือนเดิมนะคะอันนี้ลาย purl อันนี้ลาย knit ลาย purl ลาย knit ลาย purl จนถึงแถวที่11ลดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ถักต่อไปจนถึงแถวที่17นะคะลด แล้วที่แถวที่ไม่มีการวงก็ถักเหมือนเดิมไปลดอีกครั้งแถวที่23แล้วก็ถักถึงแถว26วิธีลดแบบนี้ เดี๋ยวเราลดครั้งที่3นะคะที่แถว5วิธีลดครั้งที่3ค่ะตรงนี้เป็นแถวที่5ถักเปียเสร็จแล้วนะคะวิธีลดก็ S K P แล้วที่เหลือก็ถักเหมือนเดิม ถักวนมาจนมาถึง marker ตรงนี้2ห่วงก่อนจะถึงลายเปียตรงนี้เราก็ถัก K2 together นะคะแล้วเราจะไปลดอีกครั้งหนึ่งแถวที่11 17แล้วก็23ค่ะ ลดแถวที่5นะคะฝั่งทางด้านนี้นะก่อนที่จะเป็นลายเปีย ลายที่ใช้ถักก็คือ K2 นะคะ K2 together ก็คือรวบ2ห่วงตัวนี้เข้าด้วยกัน เลื่อน marker ด้านที่เป็นด้านโชว์งาน ตรงที่เป็นการถัก เปียนะคะเราก็ถักลาย knit ตอนเราถักย้อนกลับตรงลายเปียมันจะเป็นลาย purl นะคะ ส่วนอื่นๆจะเป็นลาย knit ทั้งหมด หลังจากที่คุณลด3ครั้งแล้วนะ อย่าลืมไป mark ในกระดาษที่เขียนไว้นะคะ แล้วก็ลดเพิ่มอีก3ครั้ง แล้ว EP ต่อไปเราจะเริ่ม แบ่งชิ้นงานเป็นหน้าหลัง จะถูกถักแยกออกจากกันแล้วนะคะ อันนี้มันยังเป็นแผ่นเดียวกันอยู่นะลดแค่คอ คอมันจะค่อยๆเอียงเข้านะคะไม่ได้เอียงทีเดียวเพราะว่าเสื้อตัวนี้นะคะ มันจะต้อง มีส่วนที่มันเป็นสาบ ให้คุณดูตรงนี้ ส่วนที่มันเป็นสาบส่วนที่มันเป็นลายเปียตรงนี้ท้ายที่สุดมันจะขึ้นไปเชื่อมมือข้างบนทั้งหมดเพราะฉะนั้นจำนวนห่วงที่เราจะลดคอเราจะลดแค่นี้นะคะค่อยๆลดไปแล้วตรงนี้มันจะเหลือ10ห่วง10ห่วงตรงนี้5ห่วงจะเอาไว้ลดแขนค่ะแล้วมันก็จะเหลือห่วงไหล่อยู่แค่5ห่วง ตอนนี้ให้เราลดไปนะ ลดไปตามกระดาษที่เขียนตัวนี้ ตอนนี้พี่เมย์ลดถึง ครั้งที่3แล้วนะคะ ถักไป6 7 8 9 10ไปลด11นะคะ แล้วลดอีกครั้งหนึ่ง17แล้วก็23ถักไปถึงแถวที่26 แล้วต่อไปเราก็จะมาดูที่ EP 4 ข้อมูลทั้งหมดนะคะของเสื้อตัวนี้ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมด พี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะคะ คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Mathineehandmade คุณจะสามารถดูคลิปวิดีโอที่อยู่ในคลังวิดีโอก่อนใครนะคะ เป็นวิดีโอใหม่ๆที่พี่เมย์ทำเสร็จแล้วรอที่จะโพสต์กับสาธารณะค่ะ สนับสนุนพี่เมย์ได้รายเดือนเดือนละ 50 บาทนะคะ แทนคำขอบคุณจากการดูคลิปวิดีโอใต้คลิปจะมีปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เมย์ทำคลิปพาคุณถักต่อไปค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ